สวัสดีครับ วันนี้พบกับ ช่องไร่กำนันเกรียงศักดิ์นะครับ อันนี้ก็เข้าไป อี พี สิบสาม แล้ว ที่เห็นอยู่นี่คือไข่เป็ด ที่ฟาร์มเรานะครับ ก็จะมีจองกันมาเรื่อยๆ ก็ <coughs> อันที่ดำๆอยู่นี่ก็คือ อ่า ถ้าล้างก็น่าจะเอาแช่เย็นไว้นะครับแต่ว่า คืนนี้ฟางมันหมด เราก็จะวันนี้เราจะเอาฟางมาให้เป็ด ถ้าฟางมันหมดก็ไข่เขาก็จะอยู่กับดินเงี้ย มันก็จะไม่สวย ถ้าเอาฟางมาลองให้เขาไข่ก็จะประมาณนี้ พอดีฝนตก ฟางเราขาดแคลนนะช่วงนี้ เดี๋ยววันนี้จะเอาฟาง เข้าไปให้เป็ดหน่อย วันนี้มาอัปเดตที่ไร่นะครับ เป็น อี พี สิบสี่เนาะวันนี้ นี่บรรยากาศ ตอนสายๆนะครับ วันนี้เราก็จะขึ้นกุ้งด้วย เอ้ย ดักคอนโดกุ้งครับ นี่ก็จะมี บ่อปลาไหล ปลาไหลกับปลาบูนะฮะ ที่อยู่นี่ก็จะมีเป็นปลาไหล เดี๋ยวดูเช็คดูนี่ปลาอยู่ไหม ปลาไหลก็น่าจะยังอยู่นะครับ เพราะว่า <coughs> นี่ปลาไหลฮะ เห็นหาง ปลาไหล แล้วก็ ไม่มีปลาไหลอย่างเดียว นี่ปลาไหลครับตัวโตแล้ว นี่ครับปลาไหล นี่ แล้วก็ จะมี เอ๊ะปลาบูเราไปไหน นี่ปลาบู เห็นไหมฮะผู้ชม นี่ปลาไหลสองตัวฮะเริ่มโตแล้ว ปลาไหลแล้วก็ มี ปลาบู นี่ครับปลาบู อืม โอเค ปลาไหลกับปลาบู อันนี้ก็รู้สึกว่ามันจะหนาไป เดี๋ยวออก อันนี้ก็ปลาบูครับ บ่อนี้ ปล่อยกุ้งขาวไว้นะครับ หนึ่งแสนครับ วิธีจับก็คือใช้ดักคอนโดเอาไม่ได้ดูดน้ำ เดี๋ยวนี้เราจะไปเอาฟางให้เป็ด ที่นี่ก็ <coughs> เป็นปูครับ <coughs> ปูนา ในนี้ก็จะเป็นปูนา ลองเลี้ยงดูนะครับ นี่ฮะ <coughs> นี่ครับปูนา ตอนนี้ปูนาบ้านเราเริ่มหายากแล้วนะเพราะว่า <coughs> ในนาข้าวเราก็จะมีพวกสารเคมีพวกอะไรเงี้ย เนี่ยเยอะนะครับ นี่ครับ นี่ก็ปูทางนั้นนะครับก็ ให้ลูกปลา เป็นอาหารนะครับ ก็ เนี่ยจับขึ้นมาก็มีแต่ปู กล้ามโตๆนะ ปูนา โอเค เดี๋ยวเราจะไป ข้อวันนี้ก็ จะ ดักกุ้งครับทยอยเอากุ้งที่มันได้อายุแล้ว ออกไปขายบ้างนะครับ อันนี้ก็ต้นทุนอาหารก็อยู่ที่ ยี่สิบ ยี่สิบ ห้ากระสอบ ยี่สิบห้ากระสอบเราใช้เลี้ยงสองบ่อนะครับบ่อนู้นกับบ่อนี้ ก็มีต้นทุนกระสอบละ เก้าร้อยเฉลี่ยนะครับ บ่อนี้ที่เห็นอยู่ ก็จะมีลูกปลานิลนะครับ ลูกปลานิลหมันหนึ่งหมื่นตัว แล้วก็มี ปลาสวาย ห้าหมื่นนะครับ นี่ครับเห็นกำลังอนุบาลอยู่ครับ ก็ บรรยากาศรอบด้านก็เริ่มเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ <coughs> รอบด้านเริ่มเกี่ยวข้าวแล้ว เริ่มมีรถไถนามาตีดิน ก็เกี่ยวไปบ้างแล้วนะครับ ก็บรรยากาศรวงข้าวสีทองก็น่าจะเป็นประมาณเดือน พฤศจิกายนนะครับ นี่เดี๋ยวเราเอาฟางไปให้เป็ดก่อน เพื่อไข่เขาจะได้ขาวๆได้มีที่นอนนุ่มๆเนี่ยก้อนฟาง นะครับ ไปเราไป อันนี้ถ่ายรวดเดียวเลยฮะ บางทีตัดต่อไม่ค่อยเก่งนะครับ ทีก็ใช้โปรแกรมตัดต่อไม่ค่อย นี่ฮะ จบนิเทศมานะครับแต่ว่า ตัดต่อไม่เป็น ที่เห็นอยู่ตรงกลางก็ เป็น กุ้งก้ามกรามครับ ก็ยังไม่ได้ขึ้นเลย ก็ใครมาใครไปก็ หว่านแหเอาครับ ตกกินได้ นี้ ก็แวะดูประชากรกุ้ง นิดนึงนะครับ เดี๋ยวนะ ดูครับ มีลูกกุ้งไหมเอ่ย โอ้มีอยู่นะครับ ดูดีว่าเป็นกุ้งอะไร อืมมีลูกกุ้งขาวติดอยู่นะฮะอันนี้คือเพิ่งปล่อยไปแสนหนึ่งนะ มีลูกกุ้งขาวติดอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวนะ ไว้เหมือนเดิม โอเคเดี๋ยวเอาฟางไปให้เป็ดทำที่นอนให้เป็ดกันครับ นี่รถไถนา รถตีดินก็เริ่มมาตีดินกันแล้ว นี่ครับน้องเป็ด ตอนนี้ยังไม่ได้ปล่อยลงน้ำนะครับ เพราะว่า เขาจะไป กินลูกกุ้ง นะครับ เขาจะไปกินลูกกุ้ง อันเนี้ยตอนนี้ ข้างในคือ ฟางมันแห้งหมดแล้วคือเขาย่ำหมดแล้ว พอเป็นหน้าฝนมันก็จะแฉะหน่อยอันนี้ก็คืออาหารเขาครับ เดี๋ยวเราจะ ทำที่นอนนุ่มๆให้เขา นะโดยฟางก้อนนี้ ก็ตกอาทิตย์ละสองอาทิตย์ก้อนหนึ่งนะครับที่มันจะยุบไป ก็ ก็ เดี๋ยวนะ อ๋อเนี่ยที่นอน เจ้าเป็ด เดี๋ยวเราก็จะ ทำการ ปูที่นอนให้เขา แล้วก็ใส่รังไข่คือซึ่งไข่เราจะไม่ไม่ได้โดนดินแล้วมันก็จะเปื้อน แรกก็ลากออกมาเลยครับ แล้วก็แบ่งๆใส่ตะกร้าก่อน พอเป็ดมัน ตอนแรกไม่ใส่ตะกร้านะฮะเป็ดเขาก็จะไข่ตามพื้น แล้วก็มันก็ จะสกปรก นี่ก็จะเป็นที่นอนให้เขาได้นอน ช่วงสามวันนี้ยังไม่ได้ปล่อยลงน้ำนะเพราะเพิ่งปล่อยลูกกุ้งไป ฟางก้อนหนึ่งก็ใช้ได้ทั้งเล้าครับแบ่งได้ทั้งห่านและเป็ด มีที่นอนนุ่ม ก็ปูไว้เลยครับ ฟางหอมดีครับฟาง นี่เห็นอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็เหยียบ แบนหมดแล้วครับ นี่ครับ เราก็ใส่ฟูๆไว้ เดี๋ยวเขาก็เข้าไปแล้วก็เหยียบแบนหมด เฉลี่ยก็วันละ สี่สิบฟองได้ครับช่วงนี้ วันละสี่สิบฟอง นี่ครับ ก็จะได้ฟูๆแบบนี้ แล้วมาพรุ่งนี้ก็จะแบนราบแล้ว ที่เหลือก็จะเหลืออยู่ในตะกร้านะ ครับ เขาก็ปูไว้เขาก็จะได้นอนนุ่มๆ นี่ฮะเรียบร้อย ก็ ให้ที่นอนใหม่ ฮะ เดี๋ยวเราก็จะไปปูให้ห่านด้วยเนาะ นี่ ห่าน นี่ห่านเรา ก็ เอาฟางนี้เข้าไป อ่ะ อันนี้คือห่านนะ บรรยากาศรอบด้านนะ ตอนนี้ เหมือนกับได้ที่นอนใหม่ นี่ครับ มีบินออกไปตัวหนึ่งแล้วนะฮะ ก็อันนี้ก็จะ เราก็จะนำกลับไปที่เหลือ นะครับ บรรยากาศรอบๆ ช่วงนี้ มีพายุฝนมีฝนบ้างนะครับ ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดต ให้ชมเรื่อยๆครับกับเกษตรกรมือใหม่นะครับผม ก็ <laughs> สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมยัง มา มาสวัสดีท่านผู้ชมก่อน โอเคนะครับสวัสดีครับ